ใครแม่งอยากจะไปเอาคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนวะ ถ้าอยากทำงานหาเงิน ไปทำบ้านปลูกผักทำเหี้ยอะไรก็ได้อะ จะได้ไม่ต้องอยู่กันเหี้ยๆแบบนี้ไง
ทำอะไรมึง
ถ้ารักไมค์จริงอะ สัญญาได้ปะ ว่าจะเลิกปล้น
เราก็อยากออกไป ออกไปจากชีวิตแบบนี้อะ
นี่อาชีพกูนะเว้ย มึงหึงมึงก็ประสาทแดกละ
เดี๋ยววันนึงพอมึงเจอไอ้ตัวรวยๆอ่ะ มึงก็จะทิ้งกูไปใช่ไหม
แล้วถ้าเราหายไปบ้าง จะคิดถึงเราปะ
รอบนี้ปล้นได้เท่าไหร่กูให้มึงหมดเลย แต่มึงต้องเลิกยุ่งกับไม้
มึงจะอะไรนักหนากับกะหรี่วะไอ้เต๋อ
เวลากลับบ้านอะ เราแม่งโคตรกลัวเลย ไม่รู้ว่าเปิดประตูไปจะเจอแม่เอากับใครอยู่
ยิ่งคนที่มันมองเราเยอะๆนะส้ม นั่นหมายความว่า เขาอยากได้เราไง
แม่ส่งหนูไปเรียนโรงเรียนนั้นให้อายคนอื่นเขาทำไมอะในเมื่อแม่ไม่มีปัญญาจ่ายค่าเทอมเหมือนที่แม่คนอื่นเขาจ่ายให้ด้วยซ้ำ
เฮียมาไปเลยนะส้มเฮีย
มึงแหกตาดูบ้างได้ปะกะหรี่แม่งมีเป็นร้อยนะเว้ย
หน้าแบบนี้กูเนี่ยกูไม่ได้อะไรเฮีย